สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโอ้ ครับวันนี้ หลายวันแล้วเนาะที่ไป ขายยางถ่ายคลิปให้กับ พี่น้องชาวสวนยางได้ดู ระบบเจาะครับ ก็เลยวันนี้ต้องเร่งทำงาน นี่ครับอุปกรณ์ ที่เราจะต้อง ส่งให้กับทางสปป.ลาวครับเยอะเลย กำลังผลิตอยู่ครับ ทั้งหมด สั่งเพิ่มอีกครับสั่งเพิ่มอีก เจ็ดพัน ชุด หลังจากที่รับไปแล้วเมื่อ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ ห้าพัน ชุดสปป.ลาวมาดูถึงที่ เมืองไทยครับขับรถมาเองเลยขับพาราโดมาโตโยต้าพาราโดคันเป็นล้าน มาดูถึงที่อำเภอวังทองครับที่สวนสท.ณัฐ มานอนค้างหนึ่งคืน ที่อำเภอวังทองนะนอนที่รีสอร์ทครับ นั่นก็รับไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย ชุดก่อนไปทดลอง ทดลองแล้วก็ส่งสั่งมาอีก ห้าพัน ชุดเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว นี่ครับ ถุงที่สั่งมาจากไต้หวัน เอามาส่งก็สปป.ลาวครับส สปป.ลาวนี่สองเจ้าเลยครับที่สั่งไปแต่เจ้านี้เยอะมากเลย มียางอยู่เขาบอกมีทั้งหมด สิบเจ็ดหมื่น ครับ สิบเจ็ดหมื่น ต้นก็เท่ากับแสนเจ็ดครับจะสั่งให้เต็มสวนเลยว่างั้น เอาไปทดลอง นี่ครับถุง ถุงที่สั่งมาจากประเทศไต้หวันผลิตครับหนา ทน แล้วก็เคลือบสองชั้น เนาะอ่ะใช้ระบบเจาะครับเมื่อวานนี้ก็พี่พี่รวมครับพี่รวม ที่บ้านแยง นี่ ที่บ้านแยงมารับไป หนึ่งพัน ชุดเอาไปทดลองก่อนเขามีอยู่ หกพัน มีอยู่ หกพัน ต้นเดี๋ยวจะเอาไปเรื่อยๆตอนนี้เอาไปทีละพันละพันเดี๋ยวก็เต็มสวนว่างั้นเออได้ครับ นี่ก็ต้องเจาะใหม่ เยอะเลย เล่นเอา อีกสามสี่ห้าลังครับห้าลังลังละหนึ่งหมื่นถุงเหลือห้าหมื่นถุง หลังจากที่สั่งมาหนึ่งแสนห้าหมื่น ใบ โอ้ยหลายนู่นนะฮะถังอยู่บนนู่น นั่นหมดแล้ว อันนี้ก็หมดแล้ว ถังใหญ่หมดแล้ว ครับก็สนใจมาดูได้ครับที่สวนสท.ณัฐอำเภอวังทอง เกอิทิลีนสายเตรียมพร้อมปืนเตรียมพร้อมครับ ให้กับลูกค้า ก็สปป.ลาวนั่น บ้านเราเขาเรียกอะไรอ่ะ เสีย เสีย แล้วบ้านของ อ่า สปป.ลาวเขาเรียกอะไรไม่รู้คนรวยอ่ะ <laughs> มีที่เป็นพันไร่ครับ ตอนนี้เขามียางอยู่สิบเจ็ดหมื่นต้น เออเนาะ อ่า อันนี้เก เกเอทิลีน โอ้โห ไม่เข้าให้หนังเหนียว อือหือ อ่า อันนี้เกเอทิลีนครับ สั่งมาอีก สองโหล เกวัดแรงดัน นะ อืม นี่หลัง อีกหลังยังไม่ได้เอามา เอามาหลังเดียวกัน อุ้ย เปิดไปอยู่ที่ก้น ที่ตูด อืม ครับ เกเอทิลีน นะ ถึงแก้ปัญหาได้ครับ เรื่อง เรื่องยาง ราคาถูก เรื่องแรงงาน เรื่องฝนตก แก้ได้หมดเลยครับ แล้วก็เรื่องคนงานที่เอายาทาหน้ายาง หรือว่าหาคนงานยากฝีมือนะ อ่า ก็มาใช้ระบบเจาะนะครับ ง่ายครับ นี่ฝาใช้มาหกปีแล้ว ตอนเนี้ย ใช้มาหกปี ยังป๊อเหมือนเดิม ซ่อมได้ครับ เสียซ่อมได้ ฝานี่ใช้ได้ ดูแล้วเนี่ยอันนี้หกปียังดีอยู่เลยครับ หักมั่งไม่หักมั่ง ไอ้ที่หักก็ซ่อมได้ครับ ใช้ได้ไปเลยสิบปี ไอ้ที่หักจะเป็นสไตล์นี้ นี่ครับ ที่หัก ซ่อมได้ นี่ครับ ซ่อมจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่หักจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วมันหัก หักก็เราก็มาซ่อม ซ่อมได้ครับ ซ่อมง่ายด้วย แล้วไม่ต่อไปนี้ไม่หักอีกแล้ว ใช้ไปได้ตลอดเลยครับ อีกสิบปี ถุงก็ นี่ครับ ถุงนี้ก็ ใช้ไปเลยครับ สามปี ถ้ามันรั่วซ่อมได้อีกครับ นี่สายเตรียมพร้อมจะส่งให้กับสปป.ลาวเดี๋ยวเร่งกัน มีอยู่ที่บึงกาฬอีก หนึ่งพัน สปป.ลาวอีก เจ็ดพัน สั่งเพิ่ม งวดที่แล้วสั่งไป ห้าพัน งวดก่อนนู้นสั่งไป พันห้าร้อย ที่มาถึงสวนมาดูที่สวนเลยครับ เขาก็มั่นใจว่ายางได้แน่นอนนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็มาดูที่สวนได้ครับ นี่ถังก๊าซจะต้องเพิ่มขึ้นอีก นี่คือถังใหม่ เดี๋ยวเตรียมลุยต่อ กับอุปกรณ์ก็มี อันนี้หลอดฮะ หลอด หลอดนี่ก็หนึ่งมัด คิดราคาเดิมว่าตอนนี้ไม่ได้คิดราคาเพิ่มบวกขึ้นเหมือนราคาน้ำมัน นี่ฮะ หกพันกว่าหลอด สามร้อยห้าสิบบาท ไม่ต้องคิดแพง ฝานี่ หนึ่งร้อยชุด พร้อมถุง นี่ครับ เดี๋ยวส่งให้ลูกค้า โอเค เนาะ เดี๋ยวยางก็จะได้ขายอีกละ อีกประมาณอีกสัก เจาะอีกสักโซนละสองเข็มก็น่าจะได้ขายแล้วครับ เดือนนึงก็ขายสองครั้ง ครั้งละประมาณสองตันกว่า ยางสามพันต้น ยางพันหกร้อย สามพันต้น เดือนนึงก็ได้ประมาณ สี่ตันกว่าครับ ตันนึงก็ถ้ายี่สิบห้าบาทก็ตกเดือนละแสนกว่าบาท ให้ระบบเจาะครับ ถ้ากรีดไม่ได้เลยเพราะฝนตกแล้วมันต้นมันเปียก มันทำไม่ได้ แต่ถ้าหากหน้าหน้า อ่าฝนเนี่ยเราทำได้ครับ ฝนตกไม่ต้องหยุด และยางไม่ต้องโค่นอีกต่อไป อยู่กับเราจนแก่ ตัวนี้ก็แก่อยู่แล้วให้แก่กว่านี้อีกครับ อีกยี่สิบปีนี่สบายเลยยางห้าสิบปียังอยู่ครับ เพราะอะไร เพราะหน้าไม่หมด แผลไม่ต้อง ต้นยางไม่หมดหน้า ไม่หมดแผล ไม่หมดเปลือก เออ ถ้าจิ้มเอา นิดเดียว ทำง่าย ทำงานกลางวัน แก้ปัญหาได้ ครับ อ่ะ งั้นวันนี้เดี๋ยวผมไลฟ์แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวส่งให้กับ ลูกค้าได้ดู ว่า เราผลิตเอง หลังจากที่ค้นคว้าผิดๆถูกๆถูกๆผิดๆหมดไปเยอะเหมือนกันกว่าจะมาลงตัวได้ครับ ก็ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก ครับ สท.ณัฐ อำเภอวังทองพิษณุโลก อยู่ข้างถนนดำครับ ห่างจากวังทองไปแค่ห้ากิโลเองมาดูได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ